ปลุกไฟ ปลุกพลังในตัวเอง ที่จะสร้างสรรค์ผลงานด้วยรางวัลนวัตกรรม สร้างธุรกิจด้วยเทคโนโลยี e-business Full Team ที่ปรึกษาที่มากประสบการณ์ มากพลัง ช่วยระดมแนวคิดสร้าง business model ในชั่วโมงของ SME Station กับรายการ e-business ทุกๆวันเสาร์เวลาดี 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่ง สร้างธุรกิจน้ำดี SME Station สานฝัน เมืองไทยก้าวไกล สู่เมืองนวัตกรรม สร้าง Startup in Thailand ได้ทาง ebusinessthailand.com สนใจทีมที่ปรึกษา และสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ติดต่อได้ที่ 093 478 9169 บริหารงานโดย พี่ออสน้ำดี www.e-businessthailand.com
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพัฒน์อภิธนการนะครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ SME Station นะครับแหมเราอยู่กันที่ไหนเอ่ยวันนี้ผมมาประจำอยู่ที่ห้องประชุมใหญ่ของสมาคมวิทยุและโทรทัศน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับ ผมมาในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2562 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางสมาคมจะมีการเลือกตั้งนะครับทั้งนายกสมาคมคนใหม่ รวมไปถึงกรรมการบริหารชุดใหม่นะครับซึ่งก็จะมีวาระ 2 ปีในการบริหารสมาคมหลังจากนี้ด้วยแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะฮะของทั้งกรรมการของสมาคม รวมไปถึงสมาชิกของสมาคม วิทยุและโทรทัศน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับมากันเยอะทีเดียวครับคุณผู้ฟัง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้พูดคุยได้สัมภาษณ์ ทั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับรวมไปถึงสมาชิกที่ได้มาพบปะมาประชุมกันในวาระการเลือกตั้งนายกสมาคม รวมถึงคณะกรรมการบริหารชุดใหม่กันด้วย เดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ฟังติดตามรายการในวันนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ติดตามผมไปนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพัฒน์อภิธนการนะครับ เราอยู่ในร้านชานมไข่มุกเล็กๆนะครับ ด้านหน้าของสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ภายในร้านพร้อมด้วยทั้งสองท่านนะครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ เราอยู่กับทาง ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์พินทุสอนศรีนะครับ และท่านอาจารย์เสน่ห์พึ่งทองด้วยนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ แหมอยากจะเรียนถามนะครับท่านอาจารย์เสน่ห์พึ่งทอง อาจารย์เสน่ห์ครับวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสมาที่สมาคมนักวิทยุ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์วาระสำคัญของวันนี้อาจารย์เสน่ห์ครับเรามาชุมนุมเรามาเจอกันมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
วาระสำคัญในวันนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมาคมเนี่ยจะมีคณะกรรมการบริหาร มีคณะกรรมการบริหารมีนายกสมาคมนะฮะเป็นประธานใหญ่ ก็จะมีการมีวาระที่จะอยู่ครบวาระเนี่ยวาระในคราวละ2ปี หลังจากที่เลือกตั้งวันนี้ก็จะไปครบอีก2ปีนะฮะนายกก็ดีหรือว่า กรรมการบริหารสมาคมก็ดีนะฮะก็จะอยู่วาระ2ปีอันนี้แล้วก็ครบ2ปีทีนี้การประชุมในครั้งนี้วันนี้เราก็จะมีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง ผลงานรายรับรายจ่ายต่างๆและผลงานที่ทำออกมา ตั้งแต่2ปีที่ผ่านมามันมีอะไรบ้างนะฮะเราอบรมไปกี่รุ่นรุ่นอะไรบ้างมีหลักสูตรอะไรบ้างก็จะบอกกับ สมาชิกทั้งหมด นะครับ
ก็คือจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งวาระละ2ปี
ครับ
ก็คือจะดำรงตำแหน่งวาระละ2 ปีคือไม่เฉพาะนายกสมาคมเท่านั้นแต่ว่ารวมไปถึงคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ตำแหน่ง ทั้งหมดครับทั้งหมดจะมี25ท่านรวมทั้งท่านนายกด้วย กรรมการก็จะมี24ท่านก็จะมีการแบ่งกันเป็นอย่างนี้ เป็นการเลือกตั้งตรงนี้นะฮะวันนี้12ท่านแล้วก็ทางมันเหมือนก็เป็นตราสารที่ก็จะให้สิทธินายกนะเป็นผู้ที่ได้แต่งตั้งอีก12ท่าน รวมแล้วก็จะเป็น24ท่าน25ทั้ง